สวัสดีครับ สวนเกษตรผสมผสาน ปฏิบัติการวันหยุด ห่างหายไปนานเลยนะครับ วันนี้พามาดูการ ตัดแต่งกิ่งฝรั่งกันสักหน่อยนะครับ เป็นฝรั่งไต้หวันนะครับไส้แดง ฝรั่งแตงโมครับ ที่จริงก็ไม่ค่อยอยากจะตัดแต่งเท่าไหร่เพราะว่า ถ้าตัดแต่งรอบนี้อีกประมาณ5เดือนนะครับ5เดือนมันก็ นี่เดือน จะมีนาเมษา กรกฎาสิงหาครับฝนแก่ ช่วงนั้นฝนมันตกชุกพอดีผมก็ กลัวเหมือนกันนะครับว่ามันจะเป็นแอนแทรคโนสเยอะ จะตอนออกก็ไม่ค่อยมีเวลาครับ ก็เลยมาตัดแต่งก็แล้วกันอีกอย่างหนึ่ง ไม่ได้ตัดแต่งกิ่งนะครับไม่ได้ไว้ผลเท่าไหร่เลยเห็นไหมครับ มีแต่ใบ พอมีแต่ใบเสร็จเขาก็อยากออกผลแล้วมั้งครับ เนี่ย เขาแตกเองครับแตกกิ่งเอง แต่ อย่างที่ผมเคยพูดไปนะครับว่าถ้ามันแตกกิ่งเองเนี่ย บางทีมันออก ผลเนี่ยมันไม่พร้อมกันครับ ทีนี้มันบริหารจัดการยากสักหน่อยเพราะว่าเราต้อง มาเดินดูตลอดนะครับว่าผลไหนแก่บ้างผลไหนยังไม่แก่ตลอดทุกวันครับ เนี่ยบางดอกมันก็บานแล้ว บางดอกมันก็ โรยแล้วบางดอกก็ บางชุดก็เป็นผลแล้วมันไม่เสมอครับ เวลาห่อก็ต้อง แทบจะต้องเดินห่อทุกวันนะครับ มันบริหารจัดการยาก ทีนี้ก็เลย ต้องมาตัดแต่งกิ่ง ไม่ค่อยมีเวลาตอนครับกิ่งลักษณะนี้ ก็ตัด ต้องลองสังเกตดูครับตรงที่มันเป็นตาดอกเดิมที่มันเคยแตกออกมาแล้วเนี่ย ถ้าตัดไปแล้วมันจะไม่ค่อย ไม่แตกยอด ก็ต้องตัดประมาณนี้ครับ ขึ้นมา จากตากิ่งนะสัก2ข้อ2ข้อใบ2คู่ใบครับ ส่วนเล็กๆเนี่ย ผมเอาออกครับ ให้มันออกใหม่ ถ้ามันอยากออกก็ให้มันออกใหม่ครับ เพราะว่า ถ้าเอาไว้มันจะ ไม่ได้รุ่นไงครับมันต้องมา คอยเก็บ คอยดูตลอดไงครับว่าควรจะห่อหรือยัง นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ถ้าเป็นไปได้ก็ ตรงคู่ใบนะครับ ถ้า ตามันออกข้างขนานกับ พื้นแบบนี้ครับ ผมจะเอาไว้ไงแต่ถ้าอันไหนตาที่มันอยู่ด้านบนนะครับ แล้วเวลามันออกตามามันจะชี้ขึ้นเนี่ย พยายามหลีกเลี่ยงครับ เวลาห่อผลถ้าผลมันหนักเกินไปมันอาจจะทำให้ กิ่งหักได้ครับ ตัดทิ้งนะครับ กิ่งไหนที่มันเล็กแล้วว่าอยู่ต่ำเกินแบบนี้ครับ ก็ ไม่ต้องเอาไว้ก็ได้ครับ ตัดทิ้งไปเลย ไม่ต้องไปเสียดายนะครับ แรกๆก็เสียดายอยู่ครับ ตอนมีไม่เยอะ มันก็ต้องทำจำนวนต้นก่อนนะครับ แต่ตอนนี้มันเริ่ม ต้นใหญ่แล้ว กิ่งก็เริ่มเยอะ มันก็ต้องตัดออกบ้างครับ ทรงต้นผมจะเป็นแบบคล้ายๆกับ กิ่งใหญ่ๆออกมาข้างๆนะครับเนี่ยผมจะเลี้ยงกิ่งไว้ 4 ถึง 6 กิ่งครับ 1 2 3 4 5 5 กิ่ง ถ้าเป็นกิ่งใหญ่แล้ว ในอนาคต เวลาไว้ผลมันจะอาจจะต้องไม่ต้องใช้ไม้ค้ำนะครับ ประหยัดไม้ค้ำไป นะครับกิ่งเล็กก็ตัดทิ้งไปเลย แบบนี้ออกมาเป็นช่อแบบนี้ไม่เอาครับ ตัดทิ้งไปเลยครับ จะให้เขาแตกใหม่ กิ่งนี้ก็ตัดทิ้งไปเลยครับ อันนี้ก็ทาบไปเรื่อยทาบไป ทาบไว้ ได้สักเดือนหนึ่งนะครับ เริ่มออกรากแล้วครับ ราก ต้นทาบนะครับ แผลสมานดีแล้วครับ นะครับ แต่ถ้ากิ่งไหนมันดูแล้วมันยาวเกินเนี่ยที่จริงมันต้องเอาไว้สักประมาณเนี้ย แต่อันนี้มันติด กิ่งทาบนะครับ ก็เลย ต้องเอาไว้ก่อน นะครับ ตัดออกไปแล้ว มันจะอ่อนเกินต่อไป ดูถ้าทางกิ่งมันจะอ่อนเกินก็ต้องเอาออก ทิ้งไปนะครับ ยอดก็เสียดายอยู่เหมือนกันแหละครับ แต่มันเยอะเกินไงครับ ถ้าตอนขายก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ ทำงานประจำไปด้วย ตอนนี้ก็ ใกล้จะ6 โมงแล้วมั้งครับ บรรยากาศรอบๆ เริ่มจะมืดแล้วครับ ครับ ตัดแต่งไปแล้วก็ เป็นทรงลักษณะเนี้ยครับ กิ่งไหนเล็กก็ไม่เอาไว้นะครับ เอาทิ้งไปเลย ที่จริงกิ่งชี้บนแบบนี้ครับ ถึงมันจะเป็นกิ่งใหญ่ก็ ตัดทิ้งไปเลยก็ได้ครับ อันนี้กิ่งมันเล็กก็ตัดออกไปเลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัดแต่งกิ่งฝรั่ง เพื่อจะทำผลครั้งต่อไป นี่ครับตัดไปละ 3-4 ต้น ยอดเพียบครับ น่าเสียดายอยู่ ถ้าเอาไปปักชำได้ก็คงจะดีนะครับ มีไว้ผลบ้างก็มีนะครับ ไว้ผลไว้ นิดหน่อย รุ่นหลงลูกครับ รุ่น หลงรุ่น ไม่ใช่หลงลูก ครับผมก็ ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ